อานนท์และทีมงานนะครับร่วมกับพี่น้องเราทุกคนเนี่ย เราจะช่วยท่านต่อท่านดีจริงๆ ผมทำงานอยู่กับนายกมาหลายรัฐบาล เป็นรองเลขาธิการนายกอยู่กับนายกหลายรัฐบาล ไม่มีนายกคนไหนที่ทำงานแล้วก็ทุ่มเทเท่ากับนายกคนนี้ นะครับขอให้ท่านเชื่อมั่นว่า ท่านนายกคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ผมทำงานและสัมผัสได้ว่าท่านเป็นคนดีจริงๆนะครับแล้วก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนจริงๆห่วงใยพวกเกษตรกรห่วงใยพี่น้องประชาชนจริง ดังนั้นถึงผมจะอยู่ในตำแหน่งหรือไม่อยู่ในตำแหน่งนะครับผมก็คิดว่า เราท่านนะครับจนกว่าท่านจะวางมือจากทางการเมือง สิ่งสุดท้ายก็คือ ขอให้ทุกท่านในฐานะ วันนี้ผมเองก็มาตั้งนะครับชมรมเครือข่ายปกป้อง สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย ทำงานร่วมกับน้องอานนท์ในฐานะประธานนะครับหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทย เราจะทำงานคู่ขนานกันจับมือกัน สำคัญที่สุดวันนี้นะครับตัวท่านนายกเนี่ยไม่ห่วงเท่ากับสิ่งที่เราต้องการ อยากจะให้พี่น้องคนไทยพี่น้องชาวอีสาน ช่วยกันร่วมมือในการที่จะปกป้องสถาบัน โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเป็น ร่มพระบารมีแห่งพวกเราพระสงฆ์นิกรเนี่ยขอให้พวกเราช่วยกันอย่าให้ใครมาทำลายอย่าให้ใครมาล้มล้างอย่าให้ใครมา ใส่ร้ายป้ายสีนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนไทยทั้งชาติเนี่ยผมอยากให้พวกเราช่วยกันนะครับประวัติศาสตร์มีให้ศึกษาว่าแผ่นดินไทยที่ลูกหลาน